หลบได้อย่างนั้นเหรอ งั้นก็ต้องแบบนี้แหละ โน้
เข้าใจแล้ว เดี๋ยวจัดให้ ฮึบ ย่อ เฮือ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 ย่อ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  แต่ฉันหลบได้อะถึงยินมาฉันก็หลบได้อยู่ดีอะ
ถึงนายหลบได้แต่นายก็ก็ลืมด้านหลัง ฮึบ ถ้าถ้านายขยับฉันฟันนะ
แต่แต่นายจะได้เสียใจที่ ที่ที่ไม่ฟันฉันตอนนี้ เฮ้อ
โอ้โห เกาะแตกเลย งั้นต้องหนีแล้วแหละ ฮึบ
งั้นก็ต้องใช้ท่าไม้ตายแล้วแหละ ย่อ นั่นมาอะไรกัน ขนาดฉัน มาจากโลกอนาคตยังไม่เคยเห็นร่างนั้นเลยนะเนี่ย ร่างที่ที่ใส่ชุดเกราะนี้เท่าไหร่ งั้นนายจะได้เห็นดีกัน ย่อ ฮึงั้นฉันก็ต้องใช้วิธีนี้แล้วแหละ ย่อ
เฮ้อ
ร่างร่างวิเศษของฉัน และต้องจัดการได้แน่นอน
งั้นเราก็ต้องใช้วิธีนี้แล้วสินะ วิธีการเปลี่ยนร่างให้เป็นไซบอร์ก
ถ้านายจะกินขนาดนี้ งั้นต้องต้องใช้ร่าง เรนฟอร์สไททันเรนฟอร์สพลันแล้วล่ะเฮีย และนี่ก็คือฮีโร่บายร่างเรนฟอร์ส ฮึฮึ มาสู้กันเลย พลังเยอะดี ยังไงเราจะต้องชนะให้ได้เฮ้อ เฮ้อเออไม่นะ ไม่ แล้วเราจะเจอกันใหม่ เออ สำเร็จแล้วสินะเออ